สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับวิธีวัดตัดกระเบื้องนะครับเข้ามุมเสานะครับที่มีเหลี่ยมเสานะครับทั้งสองมุมนะครับแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับสมมุติว่าตัวนี้นะครับเป็นรอยต่อของกระเบื้องนะครับก็ให้นำกระเบื้องนะครับ มาทำการ ดันนะครับ ไปที่ตัวเสานะครับโดยให้ ขอบกระเบื้องแผ่นนี้นะครับเข้ากับรอยต่อนะครับพอดีนะครับ นี่นะครับดันไปให้ชนตัวเสานะครับ แบบนี้นะครับ แล้วเราทำการ มาร์กเส้นนะครับ ที่เราต้องการจะ ตัดนะครับ ตัวนี้นะครับวัดตรงเหลี่ยมเสานะครับพอดีนะครับ แล้วใช้ ไม้บรรทัดวัดนะครับเหลี่ยมเสานะครับ จุดนี้นะครับว่ากี่เส้นนะครับ แล้วก็มาร์กไว้นะครับ ด้านนี้ กี่เส้นนะครับ แล้วก็มาร์กไว้ นี้เราก็มาทำการขีดเส้นนะครับ นี่นะครับวิธีการวัดนะครับก็วัด เหลี่ยมเสานะครับแล้วก็ วัดความยาวนะครับที่ยื่นออกมานะครับ แล้วก็ทำการขีดเส้นนะครับแล้วก็จะตัด จุดนี้ออกนะครับ นี่นะครับหลังจากที่เราวัดตัดมาเรียบร้อยนะครับ เราก็นำมาใส่เลย นี่นะครับ ก็จะเข้า เหลี่ยม เสานะครับ แบบ พอดีนะครับ อ่ารอยเส้นนะครับ พอดีนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นวิธีการตัดกระเบื้องนะครับ เข้ามุมเหลี่ยมเสานะครับ แบบง่ายๆนะครับ วิธีการวัดตัดก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับช่องพ่อบ้านยุคใหม่ด้วยครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ